สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องของเราเป็นช่องให้ความรู้นะครับ บางคลิปก็จะรับซื้อนะครับ ส่วนในคลิปนี้จะมารับซื้อนะครับ ซึ่งผมจะมารับซื้อเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นเหรียญแบบหมุนเวียนนะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ให้ราคาสูงนะครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรา
กรุณาชมคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ บริเวณทางหน้าจอช่วงแรกณตอนนี้เลยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ และก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมเป็นตัวอย่างอยู่ณขณะนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือเหรียญที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นั่นเองนะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ดูแค่ปีพศอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกแต่อย่างใดนะครับ เป็นเหรียญปกติที่ผลิตออกมาจับจ่ายใช้สอยในระบบหมุนเวียนเลยนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนั่นเองนะครับ ดูแค่ปีพศนะครับ เหรียญปีพศนี้นั้นผลิตเยอะนะครับ ไม่ถือว่าน้อยนะครับ จำนวนการผลิตนั้น สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะผลิต สี่ล้านสองแสนเหรียญ ก็ยังเป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่หนึ่งในเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ มาชมทางด้านหลังของเหรียญเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าว่าเพื่อนๆมีนะครับ ขอแค่ดูว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ มีราคาแล้วนะครับ แต่ว่า เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้น มีด้วยกันสองบล็อกนะครับ ก็คือบล็อกช่อฟ้าสั้น และก็บล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ บล็อกช่อฟ้าสั้นนั้น จะพบเจอง่ายกว่านะครับ ราคาจะถูกกว่านะครับ ส่วนบล็อกช่อฟ้ายาวนั้น ราคาจะแพงกว่านะครับ แต่ว่าไม่ได้แยกแยะว่าช่อฟ้าสั้นผลิตเท่าไหร่ ช่อฟ้ายาวผลิตเท่าไหร่นะครับ รวมกันอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับ แต่เหรียญที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้นั้น จะเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับ เพราะว่าเหรียญที่ผมมีอยู่นั้น เป็นแบบช่อฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าสั้นดูตรงไหนก็ดูตรงบริเวณที่ผมชี้ให้ดูอยู่นี้นะครับ จะมีแหลมๆยื่นออกมานะครับ เรียกว่าช่อฟ้านะครับ ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นนั้น ก็จะยื่นออกมาสั้นๆนะครับ มองแทบจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าช่อฟ้ายาวนั้นก็จะยื่นออกมายาวๆนะครับ ให้สังเกตนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอยู่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นแบบช่อฟ้ายาวนะครับ ผมรับซื้อนะครับ ถ้าสภาพใหม่ ยู เอ็น ซี ใหม่วิ่งเลยนั้น ผมให้ราคาเพียงเหรียญละ หกร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ